สวัสดีครับอันนี้ฟิต Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นนะครับเรานัดพบกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จต้องบอกว่าเป็นผู้นำที่เป็นมนุษย์เงินล้านเลยนะครับ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับประธานฝ่ายการตลาดบริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นนะครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ผมจักรพงษ์ห้าดาครับ
ห้าดา
ครับ
ทำธุรกิจกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นมานานหรือยัง
ประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีได้อะไรบ้างจากพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่น
ก็อดีตเคยป่วยเป็นกระดูกทับเส้นริดสีดวงนะครับแต่ใช้สินค้าของพลังศรัทธาถือว่าตอบรับได้ดีมากหนึ่งสุขภาพดีแล้วเรื่องรายได้นะครับทุกอย่างนะครับรายได้วันนี้นะครับอดีตผมเป็นผู้ช่วยกำนัน3
ครับ ครับ ครับ
สมัย
โอ
แต่ไม่มีเงินไม่มีทองนะครับแต่มาอยู่กับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นแค่3
้
ปี
ครับ
เปลี่ยนชีวิตได้จากหน้ามือเป็นหลังมือจากผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นทำไร่ทำสวน
ครับ
แต่มาอยู่กับพลังศรัทธาเราวันนี้เราได้ทั้งรถ
ครับ
นะครับรถก็ได้3 คันแล้ว
โอ
มีทอง้ใส่
ครับ
แล้วก็มีอาจจะได้มีบ้านใช่
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
แล้วพี่ทำยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จ
ก็ ดูแลองค์กรซ้ายขวานะครับองค์กรคืองานธุรกิจคืองานเครือข่าย
ครับ
ความสวยงามคือ วันนี้ เรา เอาเงินทำงาน
ครับ
ให้สมาชิกทำงานแล้วก็ขึ้นมาหาเรา
ครับ
นั่นคืองานเครือข่ายคือความสำเร็จเขาเรียกว่า passive income
ครับ
วันนี้เราไม่มีตังค์แต่องค์กรเราทำงานให้เรา
ครับ
นั่นคือเป็นงานที่ความที่สวยงามจากคนที่ผู้ชายที่ป่วย
ครับ
นะครับตัวนี้คืออยากชวนทุกท่านนะครับมาร่วมธุรกิจกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นหนึ่งคือสุขภาพดีแล้วจะมีรายได้ให้ทุกท่านด้วยนะครับนั่นคือความสวยงามวันนี้ผมจากคนที่ไม่มีอะไร
สุขภาพดี ครับ
แล้วก็มีทองมีรถนะครับรถก็คันละล้านกว่า นะครับนั่นคือเปลี่ยนชีวิตได้ทุกอย่างนะครับวันนี้อยากชวนทุกท่านนะครับคนที่ตกงานคนที่หารายได้เสริม
ครับ ครับ
ทุกอย่างเป็นอาชีพ อิสระ
ครับ
แล้วเป็นอาชีพที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้นะครับ เงินเข้าทุกวันจ่ายทุกวันครับตอนนี้ขอบคุณมาก
ครับ สโลแกนส่วนตัว
สโลแกนนะครับคือเขาบอกว่า ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนะครับทำตามระบบบริษัทที่ตั้งมาให้สมาชิกทุกท่านประสบความสำเร็จได้หลักสูตรเรียนรู้ทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ทุกอย่างนะครับคือความสำเร็จแน่นอนกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นของเราสุดยอดจริงๆนะครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักธุรกิจสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะครับของพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิมพันไซวโรดมค่ะ
ครับเป็นใครมาจากไหนครับ
อ๋อ เป็นคนฝั่งสปป.ลาวค่ะเพราะว่า
ครับ
มาทำงานที่เมืองไทย
ครับ
ที่บริษัทไลฟ์วิชั่นของเรานี่แหละ
ครับ ที่ลาวที่สปป.ลาวเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำงานธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับเป็นอะไรครับ
อ๋อ ที่สปป.ลาวก็รับราชการ
ยศนะบอกยศไปหน่อยดิ
ร้อยโททหารหญิงค่ะ ที่สปป.ลาวค่ะ
ผู้หมวดนะครับผู้หมวดนะครับมา ทำยังไงถึงได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นครับ
ค่ะที่ผ่านมาก็รับราชการด้วย แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็
อืม
บวกกับสุขภาพไม่ดีเป็นโรคภูมิแพ้
ครับ
แต่ก็
อืม
มาสรรหาที่สมุนไพร
ครับ
ที่รักษาตัวเอง
อืม
ก็เลยมาเจอ ผลิตภัณฑ์ของ พลังศรัทธาของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ
ที่รักษาตัวเองที่เป็นโรคภูมิแพ้
ครับ
กลับดีขึ้น แต่ไม่ดีขึ้นธรรมดา แต่ว่าดีขึ้นทุกอย่างทั้งชีวิตครอบครัวทั้งการเงินการงานทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
ที่ ถ้าใครที่สุขภาพไม่ดีหรือไม่ ตอนนี้ยังตกงานหางานทำไม่ได้ก็เรียนเชิญที่ทางบริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นของเราค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนที่ให้มาศึกษางานที่บริษัท
ครับ
ก็ถ้าเปิดใจที่อยาก มาร่วมธุรกิจก็แวะเวียนเข้ามาได้ที่ ขอนแก่นค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นของเราค่ะ
ครับโอเค
ค่ะ
ผมถามหน่อยว่าวันนี้กับการที่เราได้มาร่วมธุรกิจกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นเนี่ย เราเห็นบอกว่าจากเดิมที่เราอยู่ที่สปป.ลาวเองเนี่ยเราก็ทำหน้าที่นะคือไม่รับราชการไปไหนก็ไม่ได้แต่พอมาทำนี่นอกจากจะการเงินสุขภาพดีขึ้นแล้วได้ข่าวว่าไปเที่ยวรอบประเทศไทยแล้ว
ค่ะ ต่างประเทศก็ไป แต่ว่าเมืองไทยเราก็ไปครบจังหวัดแล้วค่ะ ไปครบจังหวัด
เออ
ก็ทำงานไปด้วย ท่องเที่ยวไปด้วย เขาบอกว่าเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันไปทั่วทุกจังหวัดแล้วค่ะ
ครับ โอเค การทำธุรกิจกับพลังศรัทธาประทับใจอะไรมากที่สุด
ก็หนึ่งเรามาทำงานตรงนี้ก็ประทับใจเรื่องสินค้า สองก็แผนการตลาด
ครับ
ทำง่ายจ่ายเร็ว แล้วก็
อืม
พี่น้องที่อยู่ด้วยกันที่ทำงานด้วยกันน่ะก็มาอยู่แล้วมันมาทำงานแล้วมันเหมือนครอบครัว
ครับ เหมือนครอบครัว
แล้วก็ ทั้งประธานใหญ่
ครับ
ของเราเนาะประธานผู้ก่อตั้งของเราก็ ดูแลเหมือนเราเป็นญาติคนหนึ่งอะ
อื
แบบไม่เวลาเรามาทำงานอะทุกที่มันจะเกร็งถ้าไปเห็นเจ้าของบริษัทหรือ
ม ครับ
เป็นประธานบริษัทเราจะเกร็งจะเข้าไม่ถึงแต่ตรงเนี้ยเราสามารถคุยได้มาทำงานกินข้าวด้วยกันทำงานด้วยกันแบบพี่แบบน้องค่ะที่เนี่ยท่านไม่ถือตัวค่ะ
อา อืม ครับโอเคอยากฝากอะไรสำหรับคนที่วันเนี้ย หนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศนะครับหรือในประเทศไทยนะครับอยากทำธุรกิจเครือข่าย
ก็ ถ้าอยู่ต่างประเทศทำงานกับบริษัทของเราก็ตัว บริษัทลูกของ Life Vision ของเราก็มีค่ะคือ ที่โอโหลาวที่เวียงจันทน์เนาะเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นบริษัทลูกของพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นของเราค่ะที่สปป.ลาวก็มีแล้วค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ที่กัมพูชา
กัมพูชาพม่ามีแล้วถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับเพราะนั้นฝากไว้สำหรับคนที่ต้องการอยากจะทำธุรกิจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา
ค่ะก็
ก็สามารถทำได้หมดเลย
ใช่
ครับ
ค่ะฝากไว้ว่าถ้าใครอยากร่วมธุรกิจหรืออยากสร้างธุรกิจของตัวเองโดยที่ไม่มีเจ้านายเป็นเจ้านายตัวเองค่ะก็ที่
ครับ
Life Vision นี่แหละค่ะ
โอเค
ทำงานไปเที่ยวไปสนุก
โอเคคำคมสโลแกนมีไหมครับ
สโลแกนของบัวสุขภาพดีสวยรวยสไตล์ของบัวค่ะ
นี่ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้นำนักธุรกิจที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอีกท่านหนึ่งถึงจะตัวเล็กแต่ขอโทษนะครับรายได้ไม่เล็กเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อจินตาลฤทธิชัยค่ะ เป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อ ชัยภูมิ ทำธุรกิจกับพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นมานานหรือยังครับ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วได้อะไรบ้าง
ค่ะ ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
อะไรมั่งล่ะ
ได้รถมา2 คันแล้วนะคะ ตอนนี้ทองก็ร่วม100 บาท
ว้าว
<chuckles> แล้วก็ที่ดินอีก1 แปลงค่ะ ก็
ทำยังไงถึงได้
ค่ะ ถามว่าตัวนี้ก็เริ่มจากตัวเองใช้สินค้านะคะ แล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้จากคนป่วยค่ะ คนป่วยคนหนึ่งก็คือเป็นมะเร็ง ปากมดลูก
มะเร็ง บาดมดลูก
ค่ะ ก็เริ่มใช้สินค้าดี แล้วก็มาศึกษาแผน
ครับ
ค่ะ ก็มาเรียนรู้ทุกระบบทุกอย่างค่ะ เราอยู่ที่แผน
อืม
สินค้าตอบโจทย์เราก็ไปได้
อืม ครับ
แค่นั้นเองค่ะ
ถามตรงๆเราทำธุรกิจเครือข่ายยากไหม
ค่ะ ถามว่ายากไหม ไม่ยาก
ไม่ยากตรงไหน
ถามว่า
ทำไมถึงไม่ยากทำไมคิดว่ามันไม่ยาก
มันไม่ยาก เพราะว่า1สินค้ามันตอบโจทย์ แผนมันได้
อืม
แค่เรามีผลงาน บริษัทก็จ่ายเงิน ผลตอบแทนให้เราแล้ว
ครับ
ค่ะ อย่างเงี้ย
เวลาเราออกพื้นที่เราไปทำงานในพื้นที่เนี่ยสิ่งสำคัญธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับ
ค่ะ
คือเขาต้องได้ใจทีมงาน
ใช่ค่ะ
เราทำยังไง
ค่ะคำว่าได้ใจทีมงานนะคะหนึ่งนะคะเราต้องเอาใจมาแลกใจถามว่าวันนี้เราลงพื้นที่ถ้าเขายังไม่เปิดใจก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้เราได้พูด
ครับ
ได้บอกว่าพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นคืออะไร
ขอฉันพูดนิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งปฏิเสธให้ฉันคุยก่อน
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะให้คุยก่อน
แล้วเขาเป็นหน้าที่ของเขาคือ
ใช่ค่ะ
จะทำไม่ทำ
เพราะว่าสุขภาพมันเป็นเรื่องของคุณคุณจะ เพราะว่าสุขภาพนี้มันไม่มีซื้อขายที่ในเซเว่น ถ้าอยากได้วันนี้ต้องมาที่พลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นเท่านั้นค่ะ
เราถึงจุดเด่นนะว่าพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นตอนนี้มันเป็นโอกาสจังหวะเหมาะไหม
ใช่ ใช่ เหมาะค่ะถามว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นขาลงแต่พลังศรัทธายอดขาย ทะลุเป้าทุกเดือนทุกยอด
ครับ
มาทุกวัน สวนกระแสมากค่ะ
ครับโอเคฝากสำหรับคนที่กำลังอยากจะมาทำธุรกิจอยากจะประสบความสำเร็จกับเหมือนตัวพี่เองครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นยังไง
ค่ะวันนี้นะคะหลายๆท่านนะคะตกงานหรือมองหาโอกาสดีๆกับชีวิตหรือว่าหานะคะอาชีพเสริมนะคะวันนี้พลังศรัทธานะคะมีให้ท่านวันนี้ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะสำนักงานใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านทุกท่านเลยนะคะ
ครับ ครับ
เพียงแวะเวียนเข้ามาหาแล้วก็ศึกษาดูแล้วท่านจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเหนือยิ่งกว่าโลกนี้
ครับผม
<laughs> ค่ะ
โอเคสโลแกนมีไหมครับ
ค่ะวันนี้นะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จท่านต้องลงมือทำเท่านั้นและทำทุกวันทำทุกวินาทีที่เราจะทำได้
ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ